ไม่ได้หัดครับ ผมไม่ได้มาหัดขับรถ <laughs> มารีวิวรถ โย่ผมวัยรุ่นดูไบนะฮะ มากับแท้ง300คันนี้สีดำเงา เข้าโค้งดีจัดๆ feeling การขับผมรู้สึกว่ามันเยี่ยมได้เลยอ่ะเต็ม 100% ผมให้ตอนนี้90 กว่าๆรถก็ไม่โยกนะจังหวะเข้าโค้งครับนี่ โอ้โห ไม่มีนะครับองเอียงโอ้แล้วดูแดด <laughs> แดดแบบเปรียงปรางมากกว่านี้รถดำเงาครับเราดำแดดนะไปกับตากล้อง2คนนะวันนี้มีพี่ไดแล้วก็น้องมาร์ทนะครับ เดี๋ยวสามารถดูในจอได้เลยนะตัวนี้จริงๆผมหลับตาดูแล้วผมก้มหน้าขับเลยก็ได้นะ ผมว่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวอันตรายนะเดี๋ยวอันตรายครับนี่น้องมาแซงเราไปแล้วนี่ โอ้โห รีบจริงๆ ไม่ได้หัดครับ ผมไม่ได้มาหัดขับรถ <laughs> มารีวิวรถเขานึกว่าเราหัดขับรถไงแต่ว่าวันนี้เราเอาแท้ง300ดีเซลรีวิวนะครับ แล้วก็มาบอกว่าเปลี่ยนอะไรบ้างเช็คอะไรบ้างตัวนี้บอกด้วยน้องกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับนี่ถ่ายเก็บ detail รถแสงวิวอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่แต่ว่ารถเราสวยแน่นอนนะบอกกล้อง ชอบดีไซน์ในรถนะดีไซน์ในรถมันมีความแบบว่านะครับสีดำตัดกับเงินนะครับดูหรูหรา หรูหราเลย นะครับวันนี้นะครับเราก็มาแท้ง300นะครับตัวข้างหลังเรานะครับแท้ง300ดีเซล 4x4 นะครับสีดำเงามาพร้อมชุดแต่งยางแม็ก โช้คชุดแต่งบาบารอบคันคือเอาเจ้าน้องตัวนี้มาใช้เนี่ยแล้วแบบว่าไม่ modify มันหน่อยนะผมรู้สึกว่ามันจะเดิมๆไปร้าน AA Auto Racing เลยจัดซาแม็กจะเป็นของ Vampire ขอบ 20 นะครับ Offset -44 นะครับตัวนี้สีดำยางเนี่ยจะเป็นของ Nitto Mudcapper นะครับตัวนี้จะเป็นตัว 305 55 20 มั้งการรีดน้ำการลุยบนพื้นถนนหรือว่าพื้นดงพื้นดินนี่บอกเลยว่ายอดเยี่ยมนะครับลุยได้ทุกสถานการณ์พอใส่คู่กับแท้ง300ตัวนี้เนี่ยดุดันอะ ดุดันไม่เกรงใจใครเขาจะวันนั้นแล้วก็โช้คจะเป็นของ Profender นะครับยก2นิ้วยก2นิ้วตัว Queen Series นะยก2นิ้วทั้งหมดทั้งคันเลยยกนะไม่ใช่โหลดนะโหลดนี่คือลงคลิปที่แล้วพูดไปอะไรนะโช้คมันโหลด2นิ้วแต่ผมไปพูดยก2นิ้วนะฮะพอมันยกแล้วมันก็จะสูงขึ้นมาปกตินะยางมันดูแบบ รถมันจะดูเตี้ยไปนิดแบบไหนก็ถือว่าหล่อสำหรับน้องแท้ง300ชุดบาบัสนะครับคิ้วล้อสกรูฝากระโปรงนะครับกล้องหน้าจัดมาหมดจัดเต็มแบบว่าถ้าเป็นผู้ชายเหมือนกันก็จะเป็นการแต่งตัวนะครับเหมือนแบบ หล่อคือเนี่ยผมยืนคู่กับน้องฮะแบบ feel แบบ โย่ผมวัยรุ่นดูไบนะฮะ น้องใส่อะไรแวมไพร์ผมใส่ Air Force นะแม็กแวมไพร์นะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ลายเดียวนะครับ ทางร้านเรานะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับ สามารถเข้ามาดู หรือว่าเข้าไปชมทางแฟนเพจได้นะ มีแม็กให้เลือกมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นลายนี้หรือลายขอบ 15 ขอบ 20 ขอบ อะไรพวกนี้มีหมดนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ ก็หล่อยังไงก็หล่อ คือเป็นคนที่ไม่เล่นเรื่องรถดูยังไงมันก็เท่ นะครับในข้างหน้าเขาก็จะเขียนนะครับ ตรงนี้เงาเงาคือเอาไว้แบบ เวลาเที่ยวใช่ไหมน้องสาวสีปากซีดนะครับเนี่ยสนใจกระจกหน้ารถพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย สามารถมาทำงานแต่งหน้าได้จังหวะนั้นก็จีบคุยไปอะไรก็ได้ล้อเล่นนะอย่าไปทำภายในก็หรูหรานะก็ดีมีดีไซน์ของลายที่มันอยู่บนคอนโซล display หน้ารถตรงคอนโซลก็โอเคนะเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยทั้งคัน ก็ทางร้าน AA Auto Racing ก็เป็นคนจัดชุดพวกล้อยางโช้คนะฮะลูกค้าคนไหนที่สนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับทาง Line นะครับ Facebook Fanpage หรือถ้าไปโผล่อยู่ใน TikTok หรือ YouTube ก็สามารถกดลิงก์ที่ description นะครับจะมีบอก contact อะไรก็ตามแต่นะครับแอดมินเขาจะคอยตอบตลอด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ วันนี้ขอพาเจ้าน้องแท้ง300 ไปโลดแล่นต่อนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ